ถ้ามีอุบัติเหตุหมู่นะอย่างเช่น
ค่ะ
รถ คว่ำเนี่ยนะแล้วมีคนตายเป็นสิบยี่สิบคนหรือว่าตกเหวหรืออย่างเกิดสึนามิอีกรอบนึงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเป็นพันๆรายอย่างเงี้ยนะครับสิ่งแรกที่เราทำก็คือไม่ต้องทำอะไร
เออ
นะครับ <laughs> รับรู้ว่าเป็นแล้วก็ ไปที่เกิดเหตุรอให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้ดำเนินการเพราะว่าผู้มีสิทธิตามกฎหมายก็คือพนักงานสอบสวนนะครับหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการชันสูตรพลิกศพไปตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้เพื่อให้รู้สาเหตุตายพฤติการที่ตายนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ออกใบรับรองการตายออกไปนะครับก็เพื่อให้ดำเนินการต่อไปเท่านี้เองนะฮะ
อืม
การจัดการของเราก็คือเราพยายามให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กฎหมายต้องการนะครับหากรายใดที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะมีเรื่อง
ค่ะ
<coughs> ไม่แน่ใจเรื่องของเอ่อการถูกผู้อื่นทำร้ายมาก่อน
อืม
ก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบชันสูตร
แยกเป็นรายเหรอคะ
นะครับละเอียดยิ่งขึ้นเช่นทำการ ผ่าศพเพื่อตรวจพิสูจน์ต่อไปหรือบางรายมีประกันเนี่ยนะครับอาจจะคาบเกี่ยวว่าเขาอาจจะมีข้อถกเถียงไม่แน่ใจว่าเป็นการตายจากโรคตามธรรมชาติของเขาไหมหรือเกิดจากอุบัติเหตุครั้งนี้จริงนะครับอย่างตัวอย่างนะมีตำรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปราบปรามยาเสพติดนะครับเขาก็จับคนร้าย
อืม
นะครับคนร้ายต่อสู้ดิ้นรนนะครับก็มีการทำร้ายกันบ้างแล้วคน ผู้ต้องสงสัยก็ล้มลงแล้วต่อมาก็เสียชีวิตทันทีเลยนะครับปัญหาก็คือญาติเขาก็บอกว่าเป็นการทำร้ายของประชาของตำรวจหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นโรคประจำตัวของเขาหรือเปล่าเหล่านี้ก็ต้องมีการผ่าศพตรวจพิสูจน์ให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหรือเปิดจากข้างในปรากฏว่ามีการทำร้ายซึ่งมองจากภายนอกไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือญาติต้องร้องขอแล้วใช่ไหมคะ
ทางทางพนักงานสอบสวนเป็นผู้
ค่ะ
ต้องการ
ถ้าเกิดกรณีขัดแย้ง เช่นพนักงานสอบสวนบอกไม่ต้องหรอกเคสนี้ชัดเจน แต่ญาติเนี่ยยังติดใจและอยากให้มีการ
ญาติมีสิทธิ์ร้องครับ
ดำเนินการ
ญาติมีสิทธิ์ร้องเรียน
ร้องต่อตำรวจหรือร้องต่อหมอเลยคะ
ครับผมร้องต่อตำรวจครับหมอหมอไม่มีหน้าที่อะไรทั้งนั้นเลยไม่มีอำนาจหมอไม่มีอำนาจ
อ๋อ เหรอคะถ้า ถ้าตำรวจบอกว่าไม่ต้องคุณหมอก็ทำอะไรไม่ได้
ครับแต่ว่าตำรวจต้องรับผิดชอบสิ่งที่ตามมาทั้งหมด
อืม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเข้ากรณีที่ว่าเผาศพไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาโต้แย้งกันทีหลังแล้วคราวนี้ก็ยุ่งใช่ไหมคะ
ครับอย่างเช่น ความเชื่อในการผ่าศพอย่างเช่นนะคนไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะให้มีการผ่าศพนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะที่ผมอยู่ทางใต้ก็มีปัญหาเรื่องศาสนาเกี่ยวกับอิสลามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขามีความเชื่อว่าไม่ควรจะมีการทำลายศพก็คือการผ่าศพนั่นเองนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
ผมปฏิบัติงานทางนั้นถามว่าเคยผ่าศพที่ชาวบ้านที่นับถือศาสนามุสลิมเยอะไหมก็เยอะ แล้วเป็นความประสงค์ของญาติไหมส่วนหนึ่งเป็นของญาติส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ตำรวจพนักงานสอบสวนเขาต้องการทราบสาเหตุตายจริงๆแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานสอบสวน
อ๋อ ร้องขอ ค่ะ เอ่อคุณหมออยู่ทางนั้นสถิติที่แบบถือว่าตายผิดธรรมชาติเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่นะคะ
มันเยอะนะแต่ว่าในส่วนของท้องที่รับผิดชอบของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับมันก็อยู่ตกประมาณปีหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าราย
หมายถึงเฉพาะสงขลา
โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่รับผิดชอบนะครับแต่ว่าในอำเภอหาดใหญ่มันมีโรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่ด้วย
อ๋อมีอีกหลายโรงพยาบาลสถิติก็อาจจะมากกว่านี้
ครับแล้วก็โรงพยาบาลสงขลา ผมว่ามันก็สู้กรุงเทพได้เนาะ
อืมไม่ไม่รวมไม่รวมกรณีสามจังหวัดที่เป็นข่าวเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้ทีเดียว สามจังหวัดนี่เป็นพื้นที่พิเศษนะมันเป็นเขตอัยการกฎประกาศกฎอัยการศึก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งจะอยู่ภายใต้การควบคุม ผมขอใช้คำว่าควบคุมและกำกับของทหารดีกว่า
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการร้องขอการชันสูตรพลิกศพนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นการดำเนินการอีกลักษณะหนึ่งไม่เหมือนทั่วๆไป
อื
นะครับ
มแล้วถ้าถ้าถ้าผู้ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะร้องขอก็ต้องไปร้องผ่านทหารอย่างนี้เหรอคะ
ผมไม่ทราบรายละเอียดแน่นอนนะว่าเขาปฏิบัติยังไงนะครับแต่ว่า
ถือว่าเป็นกฎหมายพิเศษ อืม
ในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องก็คือต้องร้องเรียนกับทางตำรวจนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วทางตำรวจก็จะอายัดศพหรือดำเนินการส่งศพมาให้ทางมออย่างเช่นมีครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ญาติเขาฝังไปแล้วนะครับประมาณได้สักร่วมเดือนหนึ่งแล้วญาติไปร้อง
อืม คือศาสนาเขาจะต้องฝังค่ะ
ศาสนาอิสลามนะฮะแล้วเขาก็ญาติไปร้องร้องต่อเอ่อทางตำรวจว่าสงสัยว่าจะถูกฆาตกรรมก็ขอให้ขุดศพขึ้นมาชันสูตรพลิกศพและผ่าศพใหม่ทางตำรวจก็ขอความร่วมมือมาที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เราก็ทำให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คราวนี้ในแง่ของเอ่อคุณหมอวรวีพูดถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กับคำความหมายนิดนึงอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะว่าบทบาทเนี่ยเวลาเกิดเหมือนอย่างกรณีเสียชีวิตหมู่หรือกรณีพิเศษอย่างเงี้ยนิติวิทยาศาสตร์ทำอะไรกับหมอนิติเวชทำยังไงเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ
ครับ ครับในกรณีภัยพิบัติหมู่เนี่ยถ้าเกิดว่าจำนวนเยอะมากๆนะครับมันมีคณะกรรมการ
ค่ะ เอ๊ะสถาบันเนี่ยสถิติประมาณเท่าไหร่นะคะปีหนึ่ง
สถาบันชันสูตรศพที่เฉพาะผ่าศพนะครับ
เฉพาะผ่าศพ
ประมาณ ประมาณ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ถึง สามพัน รายต่อปีนะครับต่อปีนะครับ
สองพันห้าร้อย อันนี้ผ่าหรือรวมทั้งชันสูตรธรรมดาที่ไม่ต้องผ่า
ผ่าครับผ่าผ่าผ่า ในความหมายของชันสูตรและการผ่าเนี่ยมันเป็นความหมายที่บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นคำเดียวกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการชันสูตรเนี่ยอาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้
อืม อืม ค่ะ
นะครับคือถ้าชันสูตรแล้วได้สาเหตุของการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องผ่า
อืม อืม
แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้สาเหตุที่ชัดเจนการผ่าก็จะเป็น
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของการชันสูตรพลิกศพ
อืม
นะครับ ในรายที่ต้องชันสูตรเนี่ยสถิติของเราเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน รายต่อปี
ค่ะ
นะครับนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกว่า ส่วนภูมิภาคพอสมควร
น่ามาแล้วนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยทำอะไรบ้างนะคะในกระบวนการตรงนี้
เราทำอะไรบ้างนะครับในในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเราทำเหมือนกับการบูรณาการของ
ค่ะ อืม
นักนิติวิทยาศาสตร์กับนักแพทย์นิติเวชร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งการ ชันสูตรพลิกศพร่วมกับการ ทำรายงานสถานที่เกิดเหตุ ในกรณีที่เกิดการเสียชีวิตจากการฆาตกรรม
อืม ค่ะ
การเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งจะ รายงานตัวนี้เนี่ยจะทำให้ พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถมองเห็นภาพของการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างสมบูรณ์
อืม
เพราะว่านักนิติวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยสามารถที่จะจำลองเหตุการณ์ที่เกิดเหตุขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นกรณีเกิดอุบัติเหตุรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการวางแผน
ค่ะ
การวาดแผนประกอบให้ว่า
อืม
อุบัติเหตุเกิดจากตรงไหนวิ่งมาอย่างไรนะครับ
ค่ะ ความจริงมันมีคำถามอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าคนไม่ค่อยอยากให้ไปยุ่งกับศพนะคะ
ครับ
แต่ว่าฟังดูสถิติของสถาบันเนี่ยก็สูงมากทีเดียวกับการผ่าตรงนี้คิดว่าทำไมคนถึงไม่อยากให้ยุ่งคะและตอนเราไปจัดการเนี่ยทำไมเขาถึง
ครับ
สนับสนุนกระบวนการตรงนี้
ณปัจจุบันต้องบอกว่าคน
ค่ะ
ญาติญาติเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ
อืม
ว่าการชันสูตรศพนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการที่หมอตั้งใจจะทำอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เราทำเพื่อให้เกิดความกระจ่างในการเสียชีวิตครั้งนั้นนะครับว่าการเสียชีวิตครั้งนั้นเนี่ยเกิดจาก
อืม ค่ะ
อุบัติเหตุจริงหรือไม่ถูกฆาตกรรมจริงหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายๆครั้งเราต้องใช้วิธีการ คุยกับญาติ
อืม
บอกเขาให้เข้าใจ
แต่จำนวนคนที่จะดำเนินการน่ะคุณหมอทั้งหลายก็ไม่พอไม่ค่อยพออยู่นะคะ
นะครับ ตรงตรงส่วนกลางเริ่มพอแล้วครับ
อ๋อตรงส่วนกลางพอนะคะ
เริ่มพอแล้วครับนะครับ
<laughs> คนนี้เน้นฟังคุณวรารัตน์เนี่ยบอกว่ามีพยาบาลที่สามารถช่วยงานตรงนี้ได้เพียงหนึ่งคนหมอนิติเวชก็ไม่มีของสมุทรปราการสถิติสูงไหมคะสำหรับการตายผิดธรรมชาติตรงนั้น
อ๋อ จริงๆแล้วดิฉันต้องต้องเรียนว่าที่บอกว่าพยาบาลที่ทำงานนี่หมายถึงว่าทำงานของการช่วยชันสูตรพลิกศพ
ค่ะ
ถ้าช่วยชันสูตรพลิกศพเนี่ยพยาบาลทุกคนที่อยู่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินจะถูกจัดเวร
อืม
ค่ะขึ้นแต่พอดีโรงพยาบาลสมุทรปราการนี่มีบุคลากรอย่างเช่นดิฉันเนี่ยจบไปเพราะฉะนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
ก็คุณหมอสัมพันธ์คมฤทธิ์นะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเลขาธิการแพทยสภาด้วยท่านก็มองเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราเรียนมาแล้วพอดีช่วงนั้นมีตึกถล่มนะคะดิฉันก็มีการออกความคิดเห็นเพราะว่าสมุทรปราการนี่เป็นเมืองอุตสาหกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะมีโรงงานเยอะ
นะคะ ใช่ค่ะโรงงานเยอะมากแล้วก็ ต่างด้าวก็เยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วคุณหมอสัมพันธ์ก็ถามดิฉันว่าเรียนอะไรมาซึ่งแต่ก่อนจบมาสามปีแรกไม่ได้ทำงานเรื่องนี้เลยเพราะว่าคือไม่มีฟิลเลยในโรงพยาบาลในโรงพยาบาลสาธารณสุขเนี่ยว่าคนที่จบนิติวิทยาศาสตร์มาอยู่ที่เนี่ยต้องทำอะไรบ้างเพราะตำแหน่งก็ไม่มีใช่ไหมฮะพอคุณหมอสัมพันธ์ถามมาดิฉันก็
อื ม ค่ะ อืม
list เลยว่าดิฉันสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะขณะที่เรียนเราก็ดูอยู่แล้วว่าโรงพยาบาลของเรานี่ขาดอะไรบ้างเราจะเอาอะไรมาใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วสมมติว่าไปทำงานมีมีเพียงคนเดียวเนี่ยนะคะสถิติสูงไหมคะของสมุทรปราการที่ตายผิดธรรมชาติ
ค่ะ ตายผิดธรรมชาตินี่ประมาณเจ็ดร้อยกว่ารายต่อปี
แล้วเราจัดการได้ยังไงคะในเมื่อกำลังคนเราน้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเวลาออกชันสูตรพลิกศพ
ค่ะ
ก็เหมือนที่อาจารย์วรวีบอกว่าการชันสูตรพลิกศพเนี่ยกับการผ่าศพเนี่ยแยกไม่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวชันสูตรพลิกศพก็คือคุณหมอออกไปชันสูตรภายนอกของศพดูว่าแผลเป็นยังไงมั่งแล้วมีอะไรที่เราจะต้องดูมีหลักฐานอะไรที่จะต้องให้ตำรวจเก็บใช่ไหมเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วการออกสาเหตุการตายคุณหมอที่ออกไปชันสูตรเนี่ยไม่สามารถที่จะมองด้วยตาเปล่าที่ทราบว่าเอ๊ะเสียชีวิตจากอะไรเหมือนที่อาจารย์วรวีบอกว่าถ้ามองไปแล้วก็เห็นสาเหตุการตายชัดเจนอย่างเช่นอุบัติเหตุปุ๊บไอ้สมองนี่ออกมาเลยหรือไม่ก็ตัวนี่ยับไปเลยก็รู้ว่าก็ทำให้ทราบว่านี่นะสาเหตุการตายคืออุบัติเหตุ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ